วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
และแล้วเรื่องเฟซบุ๊กของนายกรัฐมนตรีที่โพสต์พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8ที่ก็ค่อยๆเลือนหายไปหลังจากที่ได้แถลงว่าได้ไล่คณะทีมงานออกไปแล้วแต่เมื่อร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงได้มาชี้แจงเรื่องนี้กับคณะกรรมาธิการพิทักษ์และปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ของวุฒิสภากลับบอกว่าคนที่โพสต์นั้นเป็นคนสนิทของนายกรัฐมนตรีชื่อยูตัวเองไม่รู้ชื่อจริงต่อมาสำนักข่าวทีนิวได้พยายามหาความจริงเรื่องนี้ก็ได้พบว่าผู้หญิงที่ชื่อยูนั้นชื่อจริงว่าวรารัตน์เชื้อสมบูรณ์และเมื่อได้ทำการพูดคุยสัมภาษณ์เธอก็ให้การปฏิเสธโดยสิ้นเชิงว่าไม่รู้ไม่เห็นนั่นก็แสดงว่าไม่ร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงก็นายกยิ่งลักษณ์เลยครับเป็นคนที่พูดไม่จริงแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ขอให้รัฐบาลได้รู้ว่ายังดำรงคงอยู่ในเป้าหมายคนเสื้อแดงที่ต้องการลากดึงออกมาเพื่อที่จะโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ช่วยรับผิดชอบด้วยครับสนธิยานชื่อฤทัยธรรมรายงาน